คำถามเกี่ยวกับสลากออมสินนะครับ หัวข้อ topic วันนี้มีคนถามเข้ามาว่า ตัวใบสลากนะครับ ใบสลากออมสิน หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีแล้วแต่นะครับ เมื่อถูกรางวัลจะโอนเข้าบัญชีคู่ฝากใช่หรือไม่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ อันนี้ใช้ได้กับทุก แคมเปญของสลากออมสินเลยนะนะที่เกี่ยวกับใบสลากที่ต้องไปซื้อหน้า เคาน์เตอร์นะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเนี่ยนะครับก็ มีคำตอบให้นะ นะครับแบบใบสลากถูกรางวัลโอนเข้าบัญชีคู่ฝากเหมือนกันถูกต้องไหมคะนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบใบสลากหรือแบบดิจิทัลนะครับเมื่อเราถูกรางวัลนะครับเงินรางวัลนั้นจะโอนเข้านะครับ บัญชีนะบัญชี เงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนนะเผือกเรียกทั่วไปเนี่ยที่เป็นบัญชีคู่โอนที่เราผูกไว้ตั้งแต่ตอนเปิดบัญชีสลากนะครับมันจะโอนเข้าอัตโนมัติเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นในกรณีของรางวัลพิเศษคือต้องเข้าใจก่อนว่า เป็นรางวัลพิเศษเนี่ยนะครับมันจะมีเงื่อนไขของมันอยู่นะ อ่านะครับรางวัลแคมเปญเงื่อนไขของรางวัลนะอย่างเช่นรางวัลทองคำหนักสิบกิโลกรัมเนี่ยนะครับเงื่อนไขของรางวัลคือ หนึ่ง ธนาคารประกาศผลการออกรางวัลผ่านเว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และจะส่งจดหมายลงทะเบียนตอบรับแจ้งผู้ที่ได้รับรางวัลมารับมอบรางวัลเพื่อให้มีความโปร่งใสและตรวจสอบนะครับของผู้ได้รับรางวัลสลากออมสินพิเศษนะครับได้ธนาคารจะเปิดเผยชื่อบุคคลนะครับหมายเลขงวดหมายเลขอักษรและก็หมายเลขสลากออมสินพิเศษที่ได้รับรางวัลและจังหวัดของผู้ได้รับรางวัลพิเศษออมสินรวมถึงข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สอง ผู้ได้รับรางวัลต้องมารับมอบรางวัลณธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ สาม นะครับในวันที่มารับมอบรางวัลผู้ได้รับรางวัลจะต้องยังไม่ถอนสลากนะครับไม่ถอนคืนสลากก่อนถูกรางวัลนะครับในกิจกรรมแล้วก็ผู้ได้รับรางวัลจะได้จะต้องชำระภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายร้อยละห้านะครับของมูลค่าของรางวัลตามกฎหมายกำหนดและต้อง รับผิดชอบค่าใช้จ่ายอื่นๆอันเกิดจากการรับของรางวัลหากมีนะโดยชำระเป็นเงินสดหรือแคชเชียร์เช็คนะครับออเดอร์นะซึ่งเรียกเก็บในวันและสถานที่ที่มารับรางวัลนั่นเอง เงื่อนไขเดียวของรางวัลพิเศษคือต้องมารับด้วยตัวเองมันจะไม่ได้โอนเข้าตัว เอ่อตัวบัญชีเงินฝากเผือกเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนแต่อย่างใดนะครับ แม้กระทั่งเงินรางวัลที่เป็นในรูปแบบของเงินสดแต่เป็นรางวัลพิเศษรางวัลใหญ่ๆนะครับเขาจะไม่ได้โอนเข้านะเขาจะเรียกให้มารับมอบรางวัลนะครับที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับระยะเวลาการรับฝากก็ตั้งแต่นะแคมเปญนี้เริ่มมาตั้งแต่เมษายน นะครับสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีได้คือบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไป อายุรางวัลนะครับหนึ่งปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลทั้งหมดสิบสองครั้งด้วยกันราคาต่อหน่วยหนึ่งร้อยบาทต่อหน่วยรายละเอียดของดอกเบี้ยนะครับฝากครบหนึ่งปีจะได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้า บาทต่อหน่วยแต่ในกรณีผิดเงื่อนไขอย่างเช่นฝากไม่ครบหกเดือนหักส่วนลดสองบาทต่อหน่วยฝากไม่ครบหนึ่งปีไม่รับดอกไม่ได้รับดอกเบี้ยนะครับเพราะนั้นเรามาระวังด้วยนะ วงเงินในการรับฝากนะครับสามารถทำรายการฝากนะครับตามจำนวนวงเงินนะอาจจะมีวงเงินอัตโนมัติ หนึ่งพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น ห้าหมื่น นะครับ หนึ่งแสน แล้วก็ ห้าแสน บาทอย่างเงี้ยนะครับ กับระบุยอดเงินไปเลยนะเราต้องการฝากเท่าไหร่นะครับ นะแต่ต้องตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับสูงสุดไม่เกินสิบล้านบาทนะครับโดยระบุเฉพาะจำนวน นะครับที่หารด้วย หนึ่งพัน ลงตัวเท่านั้นนะเพราะว่ามันสลากใบละหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะเดี๋ยวเราจะไป หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยมันหารไม่ลงตัวนะครับมันก็จะไม่ได้นะแล้วก็วงเงินทำรายการสูงสุดสิบล้านบาทนะครับรวมวงเงินทั้งโอนภายในบัญชีตนเองด้วยนะ สี่ธนาคารไม่ออกใบสลากให้นะครับมันจะแตกต่างกับตัวสลากนะครับที่เป็นแบบใบสลากคือสลากที่คุณไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์นะครับของธนาคาร นิดหนึ่งตรงนี้แหละ นะคุณไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยเขาจะออกมาเป็นรูปแบบของใบสลากให้นะแต่ถ้าคุณซื้อแบบดิจิทัลเนี่ยนะครับมันจะดูผ่านนะครับแอป mymo ไม่สามารถออกใบสลากได้นะครับ การออกรางวัลทุกวันที่สิบหกของทุกเดือนหยุดจำหน่ายนะครับวันที่สิบหกของเดือนการรับรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากประเภทผูกเรียกที่บัญชีคู่โอนในวัน ถัดไปนะครับจากวันที่ออกรางวัล เงื่อนไขหลักนะครับหนึ่งหากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลควรดำเนินการหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้วเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัลที่ถูกรางวัลนั้นนะครับแต่ถ้าคุณถูกรางวัลจริงๆเนี่ยคงไม่ถอนหรอกเนาะ สองผู้ฝากนะครับต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทผูกเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับสำหรับโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากนั่นเองคือตอนไปเปิดบัญชีครั้งแรกเอ่อไปเปิด บัญชีนะครับสลาก ครั้งแรกก็คงให้ผูกเลยแหละนะครับสามต้องสมัครใช้บริการ Mobile Banking mymo นะครับอันนี้สำหรับ การฝากแบบดิจิทัลนะฝากแบบใบสลากไม่จำเป็นต้องมี mymo ก็ได้นะครับสำหรับทำรายการฝากถอนผ่าน Mobile Banking สี่ ไม่รับฝากบัญชีร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ต้องเป็นบัญชีหลักคุณคนเดียวเท่านั้น ห้า ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารออมสินหรือหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจอัยการประกันตัวจำเลยในชั้นศาลได้สลากครบอายุโอนเงินสลากครบอายุนะครับและดอกเบี้ยถ้ามีเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเบิกเรียกที่บัญชีคู่โอน เงินรางวัลอ่าเรามาดูกันบ้างว่าถ้าถูกรางวัลอันนี้ยังไม่พูดถึงรางวัลพิเศษนะ รางวัลที่หนึ่งนะครับจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับเงินรางวัลละสิบล้านบาทรางวัลที่สองจำนวนหนึ่งรางวัลรางวัลละ หนึ่งแสน บาทรางวัลที่สามนะครับจำนวนห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลที่สี่จำนวนสิบรางวัลรางวัลละ สามพัน บาทรางวัลที่ห้านะครับสิบห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทรางวัลเลขท้ายสี่ตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละสองร้อยบาทรางวัลเลขท้ายสามตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละสี่สิบบาท การกำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองเท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยเมื่อครบอายุฝากครบหนึ่งปีดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้า นะครับดอกอัตราดอกเบี้ยต่อปี ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ถอนคืนได้หนึ่งร้อยบาทสามสิบห้าสตางค์นะครับการถอนการออกรางวัลออกรางวัลที่นะครับ เอ่อ ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะครับทุกวันที่สิบหกของเดือนนะและถ่ายทอดผ่านสื่อออนไลน์นะครับ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดอ่ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วนะครับระยะ เวลากิจกรรมนะครับแจกทองนะครับระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดถึงสิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกแปด หกเจ็ดนะเท่านั้นนะปีนี้นะคุณสมบัติต้องเป็นผู้ถือนะสลากออมทรัพย์ไม่ใช่ออมทรัพย์ออมสินพิเศษดิจิทัลหนึ่งปี ทั้งในรูปแบบของดิจิทัลและแบบใบสลากนะได้หมดเลยทั้งสองอันจะซื้อแบบไหนได้หมดนะครับผู้มีสิทธิ์ร่วมกิจกรรมนะครับราคาหน่วยละหนึ่งร้อยบาทตั้งแต่สิบแปดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดสามารถเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับรางวัลในกิจกรรมทองคำแท่งหนักสิบกิโลกรัมจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับวันออกรางวัลกำหนดออกรางวัลออกรางวัลวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดจำนวนหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะโดยการออกรางวัลนี้นะครับจะกำหนดงวดและหมวดอักษรนะครับในการออกรางวัลก็คือมันต้องตรงเป๊ะเลยนะทั้งงวดทั้งหมวดอักษรตัวเลขนะครับต่างๆถึงจะได้รับรางวัลทองคำหนักสิบกิโลกรัมจริงๆผมมองว่าควรจะแจกเยอะกว่านี้นะแต่สิบกิโลกรัมก็โอเคนะครับไม่ธรรมดานะครับเพราะนั้นใครซื้อผ่านแอป mymo นะครับก็สามารถที่จะ ซื้อได้นะครับเงื่อนไขก่อนการรับรางวัลนะครับรางวัล หนักรางวัลใหญ่รางวัลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับมันมีเงื่อนไขอยู่หนึ่งธนาคารจะประกาศผลออกรางวัลผ่านเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และส่งจดหมายลงทะเบียน ตอบรับแจ้งให้ผู้ได้รับรางวัลมารับมอบรางวัลเพื่อให้ให้มีความโปร่งใสว่าไม่ได้หัวกันนะครับแล้วก็มีผู้ ถูกรางวัลจริงๆนะอ่าเหมือนรอบที่แล้วนะครับรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทมีถ่ายรูปเรียบร้อยมารับรางวัลนะครับที่ ที่ทางธนาคารอ่า ธนาคารจะเปิดเผยชื่อบุคคลนะหมายเลขงวดหมวดอักษรและหมายเลขสลากออมสินพิเศษที่ได้รับรางวัลและจังหวัดของผู้ได้รับรางวัลนะครับรวมถึงข้อมูล ใดที่เกี่ยวข้องกับผู้ได้รับรางวัลนะครับเพียงเท่าที่จำเป็นนะสอง ผู้ได้รับรางวัลจะมารับมอบรางวัลด้วยตนเองนะธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะก็นัดเวลากันไปสาม ในวันที่มารับมอบรางวัลผู้ได้รับรางวัลจะต้องยังไม่ถอนคืนสลากที่ถูกรางวัลของกิจกรรมนะครับสี่ ผู้ได้รับรางวัลต้องชำระภาษีเงินได้นะหักหน้าที่จ่ายนะครับในอัตราร้อยละห้าของมูลค่าของรางวัลตามที่กฎหมายกำหนดและต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอื่นๆอันเกิดจากการรับของรางวัลทั้งมีโดยชำระเป็นเงินสดหรือ หรือเช็คแคชเชียร์นะครับออเดอร์ซึ่งจะเรียกเก็บในวันและสถานที่ที่มารับรางวัลเพราะนั้นอ่าเตรียมเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของอทองคำหนักสิบกิโลกรัมมันเท่าไหร่เนาะนะเตรียมไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเตรียมไว้เลย นะพอเรา ขึ้นหมายเลขของเรานะครับก็ไปรับรางวัลนะครับผมว่าเงื่อนไขการรับรางวัลเนี่ยทุกคนยอมรับได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่า เทียบกับรางวัลเนี่ยนะ